สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะตำตีนไก่กับหนังหมูนะคะ ย่าพรก็ ขูดแครอทก่อนนะคะ เราจะใส่แครอทด้วยค่ะ เราก็ใส่ขูดแค่ที่เราตำเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องขูดไว้เยอะแยะ เพราะว่าเราใช้แค่ไหนเราก็ขูดแค่นั้นค่ะ พอแล้วค่ะ ย่าพรก็เอาพริกนะคะ เอาพริกมาย่าพรก็เอาพริกมาหั่นก่อน หั่นให้เล็กๆ แล้วเราก็ตำนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมไทยค่ะ ใส่ไปสัก5 กีบพอแล้ว แล้วก็ตำนะคะ วันนี้ใช้แต่พริกแดงจินดาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ เราก็ตำนะคะ ตำให้ถั่วฝักยาวแหลกๆหน่อย แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ วันนี้ไม่มีลูกเล็กนะคะย่าพรก็ใช้ลูกใหญ่ พอดีร้านค้าเขาหมดค่ะ ร้านค้าข้างบ้านหมดนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวไปลูกหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอไงเราก็เติมใหม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวย่าพรจะใส่น้ำมะขามเปียกอีก แล้วย่าพรก็ ใส่น้ำยำค่ะ ใส่น้ำมะขามก่อนนะคะ ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยำนะคะ น้ำยำของย่าพรก็มีน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาค่ะ ย่าพรก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ 2ช้อนโต๊ะพอค่ะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ การตำพริกขี้หนูนี่ย่าพรก็ไม่ได้ตำ แหลกมากนะคะ ตำพอ บุบๆหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็ชิมค่ะ เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยววันนี้ใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ หนัง หมูค่ะ กับตีนไก่นะคะ เดี๋ยวพรก็ใส่ น้ำยำไปครึ่งช้อน ก็ชิมนะคะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ ครบรสเลย วันนี้ย่าพรไม่ได้ใส่ ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ เพราะว่าผักชีฝรั่ง หมด หนังหมูย่าพรก็ เอาไปต้ม ไปลวกมากไปหน่อย ก็เลยเหลือนิดเดียว นี่ค่ะ ตำตีนไก่กับหนังหมูของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำตีนไก่หนังหมูน้ำปลาร้าค่ะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ